สวัสดีครับ อยู่กับแม็ก5บาทนะครับ มาแล้วครับผมพิจิตร EP 3ครับ EP นี้นะฮะ โคตรแพง แพงสุดๆเพราะรู้ไงว่าเราไปตามจีบ แล้วเขาเอามาจากไหนรู้ไหมครับผม เดี๋ยวเปิดหลักฐานให้ดู เขาบอกว่าเขาไปรวบรวมจาก บริเวณแถวบ้านเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาให้นะฮะ แล้วฝนตกด้วยนะครับผมนี่นะครับ ผมจ่ายราคาแล้วครับ มี อะไร นี่นะฮะหลักฐานคร่าวๆนะครับ อย่าขัด จะอัดคลิป จะพูดอะไรก็เรื่องของผมมาแล้วนะฮะนี่นะครับ ทั้งหมดรอบนี้นะครับ206 องค์นะฮะ206 องค์นะครับ มาแล้วนะฮะ206 องค์ถามว่าปนไม่มากหรอกเป็นพระผงส่วนมีพระผงด้วยนะรอบเนี้ย เดี๋ยวพระผงพระอะไรเขาบอกว่า เอามาจาก นี่นะฮะมีพระบ้าน เขาก็บอกว่าไปเอามาจากคราวนี้ไม่ใช่ของเขานะเขาไปหามาบริเวณนั้นนะเขาก็เลยอยากได้รายได้เพิ่มเขาก็เลยไปหามาให้นะฮะ โอเคนะครับผมประมาณนี้เราไม่เห็นที่อยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวบิน มาแกะกันเลยนะฮะ มา ชุดนี้แพงที่สุดตั้งแต่เคยซื้อมาแล้วนะครับพิจิตรนะแพงที่สุดนะ โอ้โหไม่เคย รอบแรกฝุ่นอย่างกังรอบที่สองห่อมาดีรอบนี้นะฮะ โอ้โห เป็นมิตร มิตรอะไรไม่รู้นะรอบนี้แพงที่สุดตั้งแต่เกิดมานะครับตั้งแต่แม็กเกิดมานะ นี่นะนี่คือแพงที่สุดตั้งแต่แม็กเคยซื้อพระมานะฮะ โอ้โหไปตามไปด้านด้นมานะครับ อะไรอะ อะไรไม่ทราบนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก่อนรอก่อนแล้วกัน อะไรอ่ะ ไม่รู้นะ อ๋อกันกระแทกหรือเปล่าไม่รู้นะอุ้ยถุงไว้ก่อนเอานี่ก่อนเลย อย่าเล่นกันนะพี่นะ อย่าเล่นกันนะ อย่าเล่นกันนะพี่นะ สุดๆครับผมแพงเอ้ย ว้า โอ้โห ใจสลายนะฮะ ต้องติดกาวตาช้างนะ โอ้โหหักพี่โอ้โห ตกใจจริงๆนะหักเลยอะ เดี๋ยวไปติดกาวนะ อ่ะ อันนี้เขาไปหามาให้นะหลวงปู่ขุยนะ หลวงปู่ขุย ฝุ่นยังขึ้นนะครับ แพงที่สุดในชีวิตตั้งแต่ที่เคยซื้อมานะฮะ ฝุ่นขึ้นเลยนะฮะ มีพระผงด้วย โอ้โหพระพุทธรูปอะไรอ่ะ ฝุ่นแบบ นี่นะฮะ โอ้โหพระกงพระกล่อง สมปรารถนา อะไรเอ่ย จังหวัดลำพูนนะฮะ ยังไม่แกะซีลนะ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะโอ้โหตกใจองค์นี้มากเลย พระหัก ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไร อันนี้อะไรอ่ะ ตกเลย พระครูสามท่านนะครับผมอ่ะ โอ้โห ไปเหมามาให้ใช่ไหมพี่โอ้โหหลวงพ่อตรงอะไรเหมือนหลวงพ่อโตจังหวัดพิจิตรนะโอ้โหพิจิตรนะงานนี้พิจิตรล้วนเลยนะ โอ้โหพิจิตรจริงๆเลยนะเนี่ย พิจิตรจริงๆเลยอ่ะ โอ้โหเนื้อเกสรนะจังหวัดสุพรรณก็มีนะโอ้โหพระบ้านโอ้โหบ้านเลยฝุ่นกลางเลยอ่ะบ้านเลยอ่ะ เนี่ยพิจิตร นนท์ มีคนขุนแผนไหมใครสั่งไว้เนี่ย อันนี้อะไรไม่ทราบนะโอ้โหพิจิตรแบบอันนี้พิจิตรจริงเลยนะเนี่ย กำแพงเพชรก็มีนะขอให้รวยนะพระกำแพงนะพระกำแพงก็มีนะ โอ้โหโอ้โหแตกด้วยนะพี่แตกด้วยนะแพงที่สุดในชีวิตนะ พิจิตร ใครตามหาหลวงพ่อคูณอยู่ครับ ตรงรุ่นตรงกล่องนะหลวงพ่อคูณอ่ะ ตรงรุ่นตรงกล่องเลยอ่ะ อุ้ยหลวงพ่อคูณมีโค้ดด้วย ปี36นะ วัดบ้านไร่นะ เหรียญโอ้โห ตรงรุ่นตรงกล่องเลยครับผม มีนะ อ่ะหลวงพ่อคูณอีกอันนึง นี่รุ่นสร้างวันนี้จังหวัดพิจิตรโอ้โหดูฝุ่น โอ้โหพิจิตรพิจิตรล้วนนะรอบนี้พิจิตรเยอะนะ พระสังกัจจายนะฮะนครสวรรค์ พระสังฆจายนะอ่ะ โอเคกล่อง โอเคกล่องนะต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะมาน่าลุ้นกันต่อไปนะฮะ มี2องค์นะ มาครับผมพร้อมยังฮะ มาครับผมพิจิตร พิจิตรครับมีตะกรุด อุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะสองด้าน อุ๊ยหลวงพ่อเงินมีหนึ่งนะ ใครตามหาหลวงพ่อคูณมีแล้วนะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณจังหวัดพิจิตรนี่ สวยนะอุ๊ยอันนี้อะไรนะยอดธงยอดธงจำได้ เดี๋ยวลองดูนะ หลวงพ่อคูณค่อนข้างเยอะนะบ้านนี้เขาเล่นหลวงพ่อคูณกันเยอะด้วย หลวงพ่อคูณค่อนข้างเยอะนะดีดีดีนะคือหลายคนเข้ามาอ่ะหลวงปู่แหวนครับผมมีหลวงปู่แหวนด้วยนะนี่หลวงปู่แหวนที่เด็ดเลยนะ โอเคนะค่อนข้างเยอะนะรอบนี้อุ้ย หลวงพ่อเดิมนะเนี่ยหลวงพ่อเดิมเก่าๆเลยอ่ะ มีรูปนะ อ่ะต่อไปนะถุงนี้ อ่ะลอง อ่ะ แพงสุดๆเลยนะพี่ เพราะเราไปตื้อเขาไงถ้าไม่ตื้อเขาอะ ก็ไม่แพงหรอกไปตื้อเขาไง อุ้ยอะไรอะ กุมารนะฮะ กุมารไข่เจดีหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยขอเก็บเลย โอ้โหเยอะละลานตาเลยนะอุ้ย หลวงพ่อเงินมีโค้ดนะ มีโค้ดนะมีโค้ดตรงนี้ด้วยหลวงพ่อเงินมาแล้วนะพิจิตร อุ้ยอันนี้อะไรอะรูปหัวใจอะ พระครูโอ้โหพระครูสมเกียรติเลยเป็นรูปหัวใจนะเหรียญหลวงพ่อคูณนะอุ้ยนาคปกเลี่ยมด้วยนาคปกเลี่ยม อุ้ยหลวงพ่อเงินมาอย่างนี้เลยนะ หลวงพ่อเงินรุ่นเททองนะโอ้โหน่าลุ้นน่าลุ้นน่าลุ้นพิจิตรรอบนี้ สวยๆเยอะพิจิตร พิจิตร มา อันไหนเลยที่เขาแถมมาสีเงินยังไม่เห็นนะ สีเงินที่เขาแถมมายังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นนะ ลองดูอ่ะ อันไหนที่เขาแถมมายังไม่เห็นเลยนะสีเงินที่เขาบอกว่าแถมมา หลวงพ่อเงินนะโอ้โหสุดๆนะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเขาแถมมาให้นะครับอันนี้คือแบบทีเด็ดนะ เขาแถมมาให้ผมนะ ไม่ทราบว่าอะไรนะ เขาบอกว่าอ่ะ น้อง มีองค์เดียวนะแบบเนี้ยเขาบอกเก่าเขาแถมให้ ตรงนี้นะอ่ะวางไว้เลย ผมไม่มีกั๊กนะ คราวนี้ผมไม่มีกั๊กของนะ ผมไม่มีตรวจไม่มีเช็คนะแต่มีพระเนื้อผงให้เล่นจากพิจิตรนะรอบนี้แพงสุดๆนะพี่แพงจริงๆนะฮะ5 หลักนะฮะ มี5 หลักนะฮะ โอ้โหแพงแบบ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อกาวมาแปะก่อนนะ อ่ะหลวงพ่อสดนะครับผม แล้วก็มีพระเนื้อดินนะฮะ เป็นไงบ้างครับผมชุดนี้ผมจะเอาไว้อย่างนี้เลยอุ๊ยดูดิ อะไรไม่ทราบนะเนี่ย ผมจะเอาไว้อย่างนี้นะชุดนี้เนี่ย ฝากอุดหนุนด้วยนะพี่ๆอุ๊ยไอ้ไข่เจดีอีกแล้วอะ เป็นไงครับผมเซตพิจิตร ไม่มีกั๊กนะฮะไม่มีคำว่ากั๊ก ถ้าพี่ชอบจัดเลยครับไม่ โอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซ่อมพระองค์หนึ่งก่อนนะตกใจเลยแพงที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยซื้อพระเครื่องมานะฮะไม่เคยของพ่อผมไปอย่างถูกนะครับอันนี้มาแบบ แพงจริงแพงจังแพงจัดจัด อ่ะ ชุดพิจิตรนี่ชุดนี้ผมจะเอาไว้อย่างนี้เลยนะ ทำคลิปให้ดูนะเดี๋ยวจะลงให้ดูกันล่วงหน้านะคือเราไปตื้อไง ก็เห็นว่าดีไง ชุดหนึ่งไปได้ชุดสองก็พอไปได้พอชุดสามมาโอ้ฝุ่น เป็นไงครับชุดนี้ผมจะไว้อย่างนี้ไม่มีคัด ใครอยากได้ เล็งไว้นะเล็งไว้ใครอยากได้เล็งไว้เลย เล็งไว้นะฮะเล็งไว้นะฮะหลวงปู่แหวนอยู่ไหนนะนี่นะครับหลวงปู่แหวนก็มีนะฮะ เล็งไว้ครับผม เล็งไว้นะครับติดตรงติดตาพระเนื้อดินอะไร ปล่อยอย่างนี้ครับผมไม่มีกักเดี๋ยวขอเอาองค์นี้ไปซ่อมก่อนนะ เดี๋ยวขอเอาองค์นี้ไปซ่อมก่อน หลวงพ่อสดนะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันเร็วๆนี้ครับชุดพิจิตรสวัสดีครับผมแม็ก5บาทครับ